โอเคค่ะ โดนเพื่อนร่วมงานที่ญี่ปุ่นแกล้ง สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ ก็กลับมาอีกแล้วกับทุกๆวันพฤหัสเนาะที่จะมาเล่าเรื่องการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น การหางานที่ญี่ปุ่น การย้ายมาญี่ปุ่นจะต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้าง และในวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาพูดถึง how to อะไรแบบนี้นะ เราจะมาเล่าประสบการณ์โดนเพื่อนร่วมงานแกล้ง ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปอาทิตย์ก่อนๆเนี่ยเราจะบอกเสมอใช่ไหมว่า เราทำงานอยู่ในบริษัทที่ค่อนข้างจะแบบง่ายเจ้านายใจดีแล้วก็แบบงานสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังหนีไม่พ้นเพื่อนร่วมงานที่แบบ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราโดนแกล้งอะไรยังไง มันหนักหนาสาหัสมากน้อยขนาดไหนถ้าเทียบกับเมืองไทยเนี่ยก็ลองไปฟังแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันดูนะคะ คือเราเปรียบเทียบเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าไม่เคยทำงานอยู่ไทย แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ จะโพสต์คลิปทุกๆวันพุธพฤหัสแล้วก็วันเสาร์โอเคค่ะ โดนเพื่อนร่วมงานที่ญี่ปุ่นแกล้ง คือญี่ปุ่นจะเป็นสังคมที่การแข่งขันสูงมาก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 เขาจะแข่งกันตลอดเวลาแบบนิดๆหน่อยๆเขาก็จะแข่งกันโดยเฉพาะผู้ชาย ในที่ทำงานก็เช่นเดียวกันค่ะ คือคนญี่ปุ่นเขาจะนิยมทำงานเป็นทีม เหมือนอย่างที่บอกไว้ในวิดีโอก่อนๆว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะให้คุณค่ากับเพื่อนร่วมงานและการทำงานเป็นทีม แต่ก็ยังไม่วายว่าคนในทีมกันเองเนี่ยเขาก็แข่งกันเองเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่เราโดนแกล้งเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือหลังจากในตอนของอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราหางานได้แล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ได้เข้ามาทำงานแบบ full time นะ ยังไม่ได้เต็มตัว คือตอนนั้นเรายังเรียนคอร์สภาษาญี่ปุ่นไม่จบเพราะคอร์สมันสองปี แต่ว่าเราได้งานตอนปีครึ่ง เราก็เลยแบบใช้เวลาอีกครึ่งปีในการแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นให้จบคอร์ส แล้วระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ทำงานกับเขาไปด้วย แต่ว่ามันจะเป็นงานแบบพาร์ทไทม์ พอเราเรียนจบคอร์สแล้วเราก็ย้ายเข้ามาทำงานกับเขาแบบ full time เป็นพนักงานประจำ ซึ่งบริษัทที่เราทำเนี่ยมันเป็นแบบ เอส เอ็ม อี เนาะ คือก่อตั้งมาพร้อมๆกับตอนที่เขาจ้างเราเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นออฟฟิศที่เช่าพื้นที่ในแบบ co-working space ตอนนั้นเนี่ยก็มีเราแล้วก็อีตาเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่ต้องประจำอยู่ที่ออฟฟิศสาขานี้ ซึ่งตอนนั้นเรา happy มากนะ คือแบบทุกคนใจดีกับเรา ทุกคนดีกับเราพูดดีด้วย แล้วก็แบบสบายๆชิลๆกับเราตลอดเลยอะไรเงี้ย ซึ่งเพื่อนร่วมงานของเราคนนี้เขาก็ทำงานในอุตสาหกรรมนี้กับบริษัทนี้มานานกว่าเราเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่หลักเดือนก็ตาม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาดีกับเรามาตลอด จนกระทั่งวันที่เราไปนั่งทำงานกับเขาในวันแรกเนี่ย เขาก็บอกว่าต่อจากนี้ไปอ่ะ ถ้ามีอะไรอ่ะ ให้ผ่านเขาก่อน อย่าไปบอกเจ้าของโดยตรง ทั้งที่ก่อนหน้าเนี้ยคือเราคุยกับทุกคนได้แบบตรงๆแบบไม่ต้องผ่านใครเลย อันเนี้ยเป็นจุดงงจุดแรกว่า อ๋อ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหรอ อะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังทำดีกับเราตลอดเวลา ดีแบบดีใจหายอ่ะ แบบ นี่มันญี่ปุ่นนะ มันจะไม่มีอุปสรรคอะไรให้ฉันหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วต่อไปก็เป็นอาทิตย์ที่สองใช่ไหมคะ คือจำได้แม่นเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้บัตรที่จะเข้าห้องต่างๆในออฟฟิศ รวมถึงบัตรห้องน้ำด้วย ดังนั้นเวลาจะไปห้องน้ำอ่ะเราก็ต้องขอยืมบัตรอีตานี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มสอนทุกครั้งเราก็จะแบบไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำไปอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหม ซึ่งเราก็ทำแบบนี้ประจำ แต่ว่าในวันเสาร์วันนั้นอะเนี่ยสิบห้านาทีก่อนสอนแล้วก็บอกว่าโอเคไอจะไปเข้าห้องน้ำขอยืมบัตรหน่อย เขาก็บอกว่าเอ้ยวันนี้วันเสาร์ปกติโถงทางเข้าห้องน้ำอ่ะประตูมันจะไม่ล็อกนะ ใช่จริงๆไปได้เลยไม่ล็อกอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอ๋อโอเคก็เลยไปแบบไม่ไม่ได้สนใจเรื่องล็อกไม่ล็อกอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยประตูที่เป็นโถงทางเข้าห้องน้ำอ่ะมันเป็นเหมือนประตูโรงแรมอ่ะคือปิดปุ๊บมันก็จะเปิดไม่ออกถ้าไม่มีบัตรอะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำเสร็จออกมาไม่ได้ แล้วด้วยความที่คิดไม่ถึงของเราอ่ะ เราก็ไม่ได้พกโทรศัพท์ไม่ได้พกอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นวันเสาร์อ่ะ มีบริษัทเราบริษัทเดียวที่ทำงานวันเสาร์ บริษัทคนอื่นเขาไม่ได้มาทำงานวันเสาร์ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครเดินเข้าออกห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย จนเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเปิดเข้ามาพอดีถึงจะได้ออก แล้วเราก็แบบกลายเป็นแบบไปสอนเลทอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบเฮ้ยแต่ยูบอกไม่ล็อกไงมันล็อกนะอย่างเงี้ยเขาก็ทำหน้านิ่งๆจ้องคอมไปแล้วก็บอกว่าอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ย เราก็เริ่มแบบ เอ๊ะเป็นครั้งที่สองแต่เขาก็ยังแบบพูดจาดีคุยกับเราดีแล้วก็ยังดีกับเราในเรื่องอื่นๆทั้งหมด ตอนนั้นเราก็เลยแบบยังไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบแกล้งไหมไม่แกล้งไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาถึงการเอ๊ะครั้งที่สามค่ะ ก็คือเป็นวันแรกที่เราจะต้องสอนนักเรียน วี ไอ พี ซึ่งนักเรียน วี ไอ พี คนนี้เขาจะเรียนตัวต่อตัว แล้วด้วยความที่มันเป็น วี ไอ พี เนี่ย เจ้านายเราหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาก็จะมานั่งสังเกตการณ์ด้วย แต่เขาจะไม่ได้มาสังเกตการณ์เฉยๆ เขาจะมานั่งเหมือนเป็นนักเรียนด้วยเลย อันเนี้ยคือสิ่งที่เจ้านายเราบอกกับอีตาเพื่อนร่วมงานคนนั้น แต่ว่าสิ่งที่อีตานั่นมันมาบอกเราอ่ะ เขาจะมานั่งสังเกตการณ์และเขาก็จะไม่เรียน เพราะฉะนั้นให้เตรียมแค่เอกสารสำหรับสอนแค่คนเดียว แล้วยูก็ไม่ต้องสนใจเจ้านายเลยนะ เพราะว่าเขาจะมานั่งดูยูสอนให้เหมือนกับทุกๆคลาสที่ผ่านมาแบบไม่มีเขา แล้วเราก็ทำทุกอย่างตามที่อีตานั่นบอกเลย ทั้งหมดเลย แต่วันนั้นก็ผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทำงานตามปกติไม่มีอะไรที่แบบแปลกใหม่อะไรเงี้ย แต่ว่าระหว่างที่ทำงานอะอีตาคนเนี้ยเขาก็จะแบบเหมือนแบบล้างสมองเราว่าแบบเจ้านายเป็นคนดุมาก เป็นคนไม่เข้าใจโลก เป็นคนที่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วเราก็แบบ จริงเหรอ จริงสิ เพราะว่าเวลาเขาคุยกับ you เขาคุยเป็นภาษาอังกฤษ เขาไม่ได้แบบแสดงความเป็นตัวของเขาออกมา เขาพูดกับ I ได้ทุกอย่างมากกว่า เวลาเขาโกรธเขาก็จะบอก I หมด ตอนนี้เขาโกรธ you อยู่นะ เฮ้ยจริงเหรอ เราทำพลาดอะไรเดี๋ยวเราไปขอโทษเขาดีกว่า ไม่ต้องตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นแล้วเขาไม่ทำอย่างนั้นกัน ให้ I พูด I รู้จักวัฒนธรรมมากกว่า เดี๋ยว I จะพูดกับหัวหน้าให้เอง แล้วเราเชื่อเขาไหมให้ทาย เชื่อ คือเราคุยกับหัวหน้าตลอดเวลา แต่พอเราเริ่มทำงานประจำปุ๊บ เราขาดการติดต่อโดยตรงกับเขาไปเลย แล้วเราก็ทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจนผ่านไปครบหนึ่งเดือนนิดๆ เพื่อนร่วมงานอีกคนนึงที่เขาอยู่ออฟฟิศใหญ่กับเจ้าของบริษัทอ่ะเขาก็ชวนเราไปกินข้าว แล้วระหว่างที่กินข้าวอ่ะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราไม่มีผลงานอะไรเลยนะ หึ ไม่มีเหรอ เราอะทำหลายอย่างมากเลยนะ โปรเจกต์ใหม่ของเราคลอดแบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อย่างนี้เลยอะเราโชคดีที่ตอนนั้นน่ะเราหยิบแล็ปท็อปของเราไป เราก็เลยแบบกางแล็ปท็อปให้เขาดูที่โต๊ะอาหารเลยว่าแบบ I ทำอย่างนี้ I ทำอย่างนี้ I ทำอย่างนี้ I ส่งเรื่องขออนุมัติไปแล้ว แล้วเพื่อนคนนั้นก็แบบทำไมเอกสารพวกนี้ I ไม่เคยเห็นเลย ที่ I ชวน you มากินข้าววันนี้เพราะว่าเจ้านายเราอะบอกให้ I มาคุยกับ you หน่อยว่าแบบทำงานหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดว่าเราไม่ทำงานอะ แล้วเราก็บอกว่าเราทำแล้วนะ แล้วเราก็ส่งไปแล้ว แต่เราส่งไปให้อีตาคนเนี้ย เพราะเขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำความเข้าใจแล้วก็อธิบายให้เจ้านายเราฟังเอง แล้วเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าไม่ ที่ออฟฟิศใหญ่ไม่เคยมีใครเห็นเลย เจ้านายก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย ตอนนั้นก็คือแบบ ช็อกแล้วหนึ่งยังไม่พอค่ะ ระหว่างกินข้าวแล้วก็รวดดูโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นั้นไปเลยด้วยกัน ทีนี้เนี่ยมันก็มีอยู่โปรเจกต์หนึ่งที่เราต้องขออนุมัติงบ ในความเข้าใจของเราคือเจ้านายอนุมัติงบแล้ว แล้วเราก็ใช้บัตรเครดิตของเจ้านายอะใช้ไปแล้ว เพิ่งมารู้ในวันที่ไปกินข้าววันนั้นว่าแบบ เขาไม่ได้รู้เรื่อง อ๋อ แล้วก็เรื่องที่วันที่เราสอน วี ไอ พี คนนั้นแล้วเจ้านายนั่งสังเกตการณ์ใช่ไหม เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่า เจ้านายกลับมาที่ออฟฟิศใหญ่แล้วเขาแบบ fail มาก เพราะว่าเหมือนเขาโดน ignore แต่เราถูกบอกมาอีกอย่างหนึ่งนะ วันต่อมาเจ้านายก็ส่ง message มาบอกว่า โอเค เขารู้แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไร ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนเพื่อนร่วมงานในญี่ปุ่นแกล้งใช่ไหม เราต้องทำยังไง จากประสบการณ์ของเรานะ สู้ แต่สู้ยังไงเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าลักษณะองค์กรเป็นยังไง คนร่วมงานเรานิสัยเป็นยังไงในส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบกลับไปสู้แบบสู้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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ คือเราก็ไม่ได้สู้กับแบบทะเลาะกันหรือว่าฟาดแรงๆอะไรอย่างงี้นะ ยังคุยกับเขาดีอยู่ เพียงแต่ว่า แสดงจุดยืนของตัวเองให้ชัดว่าฉันมาทำงานฉันไม่ได้มาเล่นเกม เอาเป็นว่าแค่นี้ก็คงพอจะเห็นภาพกันแล้วเนาะ คือจริงๆอ่ะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ว่าวันเวลาพวกนั้นมันก็ได้ผ่านมาแล้วเนาะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ทำงานกับเราแล้ว ก็ไปอยู่ที่อื่นที่ไหนก็ไม่รู้ อืม แต่เหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้เราได้เข้าใจว่า โอเค การทำงานที่ญี่ปุ่นสังคมเขาแบบ ตัวคนเดียวจริงๆ มันก็สอนอะไรเราหลายๆอย่างว่า ระวังมากขึ้น จะต้องรู้ทันคนมากขึ้น ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือประสบการณ์การโดนเพื่อนร่วมงานแกล้งเนาะ ใครที่ชอบการเล่าเรื่องราวการแชร์ประสบการณ์แบบนี้เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันได้ใน ไอ จี นะคะ direct message ไป ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการหางาน การใช้ชีวิตในญี่ปุ่น หรือว่าแฟนญี่ปุ่นนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย